ครับ กลับเข้ามาพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องนะครับ กำลังแหมเข้าด้ายเข้าเข็มเลยทีเดียวในเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินต่างๆ เรื่องของการสัญญาจำนองสัญญาขายฝากต่างๆ ที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรต้องต้องรู้นะฮะอาจารย์ครับครับ
อ่าควรควรรู้อย่างยิ่งแล้วก็ต้อง
ใช่ครับ
รู้แล้วต้องบอกเพื่อนด้วย
ครับนะฮะ
นะครับ
ก็ถ้ามีข้อสงสัยประการใดยังไงก็นะฮะอยากจะพูดคุยกับเอ่อท่านอาจารย์โสพลควรมีเพื่อนนี่
ผมผมจะจะเรียนอย่างนี้ด้วยซ้ำไปว่าต่อไปต้องอาจจะต้อง
ครับ เห็นอาจารย์มีมีชมรมที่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 ท่านอาจารย์ตั้งไว้ที่บ้านใช่ไหมครับ
ขอ ผมผมใช้ชมรมกฎหมายเพื่อประชาชน
ชมรมกฎหมายใช่ไหมครับครับ
ครับ
ครับ
เราต้องอาจจะต้องขอให้ทางพี่น้องเกษตรกรถ้าสงสัยเลยโทรศัพท์มาถามได้
อ่าฮะใช่ครับ ได้ครับนะฮะที่ลูกทุ่งเม็กซิโกของเรานี่ได้เลยครับ
หมาย อ่าลูกทุ่งหรือหมายเบอร์เบอร์โทรผมก็ได้
อ่าเบอร์โทรท่านอาจารย์เลยนะครับนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ ศูนย์แปดหนึ่งครับอาจารย์ครับ
แปดศูนย์แปด
แปดศูนย์แปดครับ
ห้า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 
อ่าห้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 าสี่ตัว
ห้าสี่ตัว
นะครับจำง่ายๆ
ศูนย์แปดหนึ่งแล้วก็แปดศูนย์แปด
ครับ ครับ
แล้วเลขห้าสี่ตัวห้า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 หัวเราะอ่า
ครับผม นะฮะ <laughs> นะฮะก็สามารถที่จะปรึกษาอาจารย์ในเรื่องของกฎหมายต่างๆได้
ได้ครับได้
นะครับยกเว้นเรื่องเงินเรื่องทองนะอาจารย์
จะจะ ได้
<laughs> ครับ
คือปรึกษาเรื่องกฎหมาย
ครับ
หรือว่าถูกโนติสถูกฟ้องคดีหรือได้รับความไม่เป็นธรรมเนี่ยก็บอกมาได้
อ่าฮะครับ ครับผมนะครับ
หรือเอาอย่างนี้ไปไปรักษาพยาบาลที่ไหนเขาไม่ดูแลไม่ดีอะไรก็ก็บอกมาได้เพราะผมก็เคยเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข
ครับ ใช่ครับ สาธารณสุขครับผม
นะได้รับความเป็นธรรม
ครับ
พูดง่ายๆว่าสำหรับเกษตรกรเราต้องเปิดกว้าง
ครับผม
เพราะพี่น้องเกษตรกรนั้นเป็นผู้ซึ่งน่าสงสารน่าเห็นใจ
ครับ
นะครับ
เอ่อครับอย่างที่
ทำนาทำไร่อย่างเดียวเหนื่อยยากลำบากอย่างที่เคยเรียนอาจารย์ป๋องนะ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าไม่ทำตัวเองไม่รู้
ครับ
โอ้ผมเริ่มรู้ว่าชีวิตการทำนาที่ปลูกพืชผักต่างๆไม่ใช่ของง่ายเลย
ครับ <laughs> นะฮะท่านผู้ฟังท่านพ่อพี่น้องเกษตรกรเชื่อไหมครับว่าที่สวนของที่บ้านอาจารย์โสพลมีทุกอย่าง
<laughs> ครับ
นะฮะ เอ่อตั้งแต่ปลูกข้าวเองนะฮะอาจารย์
ครับอ่าทำนาเอง
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลัง
อ่ายางพารา
ยางนาปลา
นะฮะ
กล้วย
กล้วย
อ่าแล้วก็มะพร้าว
นะฮะ มะพร้าวเลี้ยงปลา
แล้วก็ เลี้ยงปลาแล้วพืชผัก
ปลูกผักปลูกอะไรหมด
เอ้าวันนั้นกินข้าวอย่างที่เรียนอาจารย์ป๋องอะ
ครับ
ไข่ก็เอามาไข่เป็ดก็จากเล้ามาต้ม <laughs>
<laughs> ครับ
คืออยู่อย่างยึดนโยบายของในหลวงท่านพระราชท่านเศรษฐกิจพอเพียง
ครับครับ พอเพียงนะครับครับ
แล้วก็ไร่นาสวนผสม
ครับ
นะครับอันนี้ก็เราถึงจะอยู่ได้
ครับ
ไม่มีแต่ก็กินที่บ้านนั่นแหละ
ครับครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
มะกรูดมะนาวก็มีอยู่
ครับ
ก็ต้องขอบคุณเม็กซิโกนะเพราะว่าที่ได้มาจากผลที่มันดีเพราะเม็กซิโกจริงๆอ่า
ครับผลผลิต ผลผลิตที่ที่ได้มา ได้มาเนี่ยนะครับครับ
ผมยังชอบไอ้ที่อาจารย์บอกให้พูดฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นเลยมันเป็น
อ๋อตัวชัวร์ๆนะครับผม
ตัวชัวร์ๆใช่ไหม
<laughs> ครับ
แล้วสายปริ้งเนี่ย
ครับ
มันใครตั้งชื่อไม่รู้เนี่ย แล้ว
<laughs> ครับ
ที่ผมไปทำนาผมรู้ว่าผมก็เอาจากวิชาที่อาจารย์ป๋องบอกไง
ครับ
เอาตรึมไปเอาเอาข้าวเนี่ยเมล็ดข้าวไปแช่ก่อน
แช่ในตรึมครับครับครับ
แล้วเอาไปวางโอ้โหมันงอกเลย
งอกดีนะครับ
ครับ
เอาไปหว่านแล้วทนแล้งนะฮะอาจารย์
อ่าเนี่ย
นะฮะสู้แล้งได้นะครับครับครับนะฮะ
ครับ เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็ต้องคือเม็กซิโกคู่กับเกษตรกร
ครับ ครับผม
เราก็เอามากฎหมายคู่เกษตรกร
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปด้วยกันด้วยเม็กซิโก
ครับนะฮะ คือทีนี้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเองเนี่ยนะครับ ที่มีปัญหาโดยเฉพาะอย่างอย่างติดตามข่าวสารเนี่ยนะฮะเยอะแยะมากมาย
<laughs> ครับ
โดยเฉพาะเอ่อเรื่องของผู้ยากจนกับผู้ยากจนนะอาจารย์นะที่คุยกันเยอะแยะนะโดยเฉพาะเรื่องของที่สปกเนี่ยที่สปกนี่เป็นยังไงฮะอาจารย์ที่มาที่ไปที่สปก
เออ ครับ คือคืออยากอยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ
สมัยก่อนพี่น้องเกษตรกรยากจนเนี่ย
ครับ
ไม่มีที่ทำกินอย่างที่ว่าถูกยึดบ้านยึดไร่ยึดนาต่างๆ
อ่าฮะ ครับครับ
ก็ไปบุกรุกเขตป่าสงวน
อืม
ไปบุกรุกในเขตที่อุทยานที่เขาห้าม
ครับครับ
นะครับแม้กระทั่งว่าตอนนั้นปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ท่านเองก็ได้มีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีนะให้ผ่อนผันเรื่องที่ชาวบ้านที่ไปจับชาวบ้านอยู่ในเขตป่า
ครับ ป่าสงวนครับ
ป่าสงวนที่เสื่อมสภาพที่เสื่อมสภาพแล้ว
อ่าฮะครับครับ
ปรากฏว่าศาลพิพากษาว่าคำสั่งนายกรัฐมนตรีไม่ใช่กฎหมาย
อืม
ก็ทำผิด
อืมฮึ
ทีนี้พวกเราเป็นสสอยู่ตอนนั้นยุคตอนหลังมาแล้วก็ท่านประธานที่เคารพที่พวกเขมรพวกพม่าพวกลาวมาอาศัยอยู่แล้วจัดที่เขาทำกิน
ครับ
และไอ้คนไทยแท้ๆทำไมไม่เมตตาไม่สงสาร
อ๋อตอนนั้นท่านอาจารย์โสภณเป็นสสอยู่
อ่าตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นตอนยังไม่เป็น
ยังไม่เป็นนะครับ
หนึ่งเก้ายังไม่เป็นแต่ตอนหลังมาผมเป็นสองหก
อ๋อครับ อ๋อครับครับ
แต่ก็เริ่มได้พูดกันเรื่องนี้มาตลอด
ครับครับครับ
คือที่จัดสปกเนี่ยคืออย่างนี้มีกฎหมายพระราชบัญญัติสปกเนี่ยเอาที่ป่าสงวนที่เสื่อมโทรมหมดสภาพแล้ว
ครับ ที่เสื่อมโทรมครับครับ
ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว
ครับ
หรือที่ซึ่งอุทยานที่ไม่ใช้แล้วหรือที่ทำเลเลี้ยงสัตว์ไอ้ที่ไม่ได้ใช้ที่หวงราชการหวงไว้เนี่ย
ครับ ครับครับ ครับ
มายกให้แก่สปกสำนักงานปฏิรูปที่ดิน
ครับผม
เพื่อจะให้เกษตรกรที่ยากจนไม่มีที่ทำกิน
ครับ
เพราะฉะนั้นที่ตรงนี้เป็นที่ซึ่งเป็นของสปกคือของราชการ
ครับ
ไม่ใช่ที่ของ
เกษตรกร
เกษตรกร
อ๋อครับ
นะครับ โดยคุณสมบัติสำคัญคือหนึ่ง
ครับ
จะต้องเป็นเกษตรกร
อันนี้ต้องเป็นเกษตรกรแน่นอนอ่าฮะ
อ่าถึงถึงจะมีสิทธิ์
ครับ
อาจารย์ป๋องจำได้ไหมที่จังหวัดภูเก็ต
<laughs> เอานี่จำแม่นเลยฮะอาจารย์ครับ
เออที่ท่านอดีตรัฐมนตรีท่านสุเทพเทือกสุบรรณตอนนั้นท่านอาจจะเข้าใจผิดอะไรก็แล้วแต่
ครับครับครับ ครับครับ
เอาที่ตรงนี้ไปให้นักธุรกิจ
อืมใช่
ศาลฎีกาตัดสินเลยขาดคุณสมบัติยึดคืน
อือฮึครับ
เพราะฉะนั้นต้องเป็นต้องเป็นเกษตรกร
ต้องมีอาชีพเกษตรกร
ที่สองยากจนไม่มีที่ทำกิน
ครับ ยากจน
ไม่มีที่ทำกิน
ไม่มีที่ทำกินนะครับ
ไม่ใช่อยากจนนะ
ไอ้พวกอยากอยากจนนี่ไม่ได้นะ <laughs> ครับผมยากจน
ยากจน ยากจน แล้วก็จัดให้คนละสิบห้าไร่
ครับครับใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แต่ที่ยังเป็นของสปกอยู่
ครับ ครับ
เขามีเงื่อนไขว่าห้ามจำหน่ายจ่ายโอน
ครับ
ให้ตกทอดแก่ทายาท
ครับ
เพื่อจะให้เกษตรกรได้ทำกินตลอดไปพ่อแม่ตายลูกก็ทำต่อไปลูกตายก็หลานทำต่อไป
ครับ ก็
ให้เกษตรกรมีที่ทำกิน
ชั่วลูกชั่วหลานว่างั้นเถอะนะครับอาจารย์ครับ
ครับ โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าคุณไปทำผิดเงื่อนไขเขาเช่นเอาไปขายอย่างนี้ยึดคืน
อืม
เป็นของสปก
ครับ
สปกจะมีอยู่ทุกจังหวัด
ใช่ครับ
มีอนุกรรมการโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานอนุกรรมการ
เป็นประธานนะครับ ครับผม
มีอัยการมีตำรวจมีอะไรเขาเป็นกรรมอ่า
ที่ดินอะไรต่างๆนะฮะ ครับ
ตัวอย่างที่ยึดคืนนี่ที่ตำบลหนองแวงอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
ผมไปเขาเชิญผมไปบรรยายกฎหมายผมก็ไปพูด
ครับ ครับ
เขาก็มีการมาถามเรื่องสปก
ครับ
เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าเจ้าของที่สปกเนี่ย
ครับ
ไปขายให้ให้คนอื่น
อ่า ครับ
นะครับพอขายเสร็จไอ้คนที่จะมาซื้อใหม่ให้แพงกว่าก็ไม่อยากออก
อืม ครับ ครับ
ทีนี้ไอ้คนที่ซื้อแล้วก็โมโห
อ่าฮะ
จ้างคนมาตัดต้นกล้วยจ้างคนมาตัด
อืม ตัดต้นไม้ใน
มะม่วง
ใน ในที่
อาณาที่สปกแล้วก็ทำเรื่องร้องไปถึงผู้ว่าการจังหวัด
ครับครับครับ ครับ
ผู้ว่าเขาก็มาสอบปรากฏว่าขายจริง
อือฮึ
เขายึดคืน
ยึดคืนหมดเลย
ยึดที่เป็นของสปก
ครับ
ไอ้เจ้าของที่สปกเดิมนี่โมโหไอ้คนจ้างเอามาไอ้ที่เขาจ้างไอ้คนซื้อคนแรกคนซื้อเนี่ยมาฟันต้นกล้วยต้นมะม่วงเนี่ย
ครับ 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 อ่าฮะฮะ อ่าฮะ
ไปฟ้องศาลจังหวัดนางรอง
ครับ
เพราะอำเภอละหานทรายอยู่ที่จังหวัดนางรองอยู่ศาลจังหวัดนางรองอาจารย์ป๋องศาลพิพากษาว่าไงเมื่อที่สปกนี่โจทก์
ครับครับ ครับ
มาฟ้องเป็นโจทก์โจทก์
ครับ
ทำผิดเงื่อนไข
ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดมีที่ มติแล้วยึดมีคำสั่งยึดเป็นของ
ครับ ของหลวงละ
สปกกลับคืนมา
ของสปกครับครับ ครับ
เพราะฉะนั้นที่จำเลยเข้ามาตัดต้นไม้ต่างๆนี่
ครับ
ต้นไม้ต่างๆนี่มันเป็นส่วนควบของที่ดิน
ครับ
ก็เป็นของสปกโจทก์จึงไม่ใช่ผู้เสียหายยกฟ้อง
อ๋อ ผู้เสียหายครับ
พูดง่ายๆว่าผู้เสียหายเจ้าของเนี่ย
จะ ครับ
เมื่อแต่ก่อนคุณปลูกจริงเมื่อเป็นอยู่กับที่ดินเนี่ย
อ่าฮะฮะ
ที่ดินนี่มาเป็นของสปกคืนแล้วเพราะงั้นก็ไอ้พวกต้นไม้ต่างๆก็ตกเป็นสปก
ครับ ครับ ครับ
ไอ้จำเลยมาฟันต้นไม้เนี่ย
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ฟันของโจทก์โจทก์ไม่
ไม่มีไม่มีความผิด <laughs> ครับ
ถ้าจะถ้าคนจะแจ้งความดำเนินคดีต้องสปก
อ๋อ คือผู้ที่เสียหายตัวจริง
อ่า
คือคือสปก
ไอ้ตรงนี้ที่นำเรียนท่านก็คือว่าต้องการให้ท่านทราบว่าที่สปกห้ามเอามาจากจำหน่ายจ่ายโอนไม่ได้
ครับ ครับ
แต่ท่านสมัยท่านรัฐบาลทักษิณนั่นเขาใช้วิธีให้เอาที่สปกไปกู้เงินกับธกสได้เพื่อให้เข้าถึงแหล่งทุน
ธกสใช่ใช่ ครับ ครับ
โดยเขามีเงื่อนไขว่าถ้าคุณกู้เสร็จแล้วคุณไม่ให้ก็ต้องเอาที่นี้มาเป็นของ
สปกเหมือนเดิม
สปก
อืม
นะฮะเพื่อแก้ไขปัญหาให้เกษตรกรมีเงินเข้าถึงทุน
ใช่เพราะว่าไม่เพราะว่าอย่าง
นะฮะ
อย่าง อย่าง อย่างที่อาจารย์บอกตั้งแต่แรกนะครับว่าที่สปกเนี่ยห้ามจำหน่ายจ่ายโอน เพราะฉะนั้นจะเอาไปค้ำประกัน หรือไปจำนองธนาคารอันนี้ธนาคารเขาไม่รับอยู่แล้ว
อ่ายกเว้นของธกสซึ่ง
นะฮะ ครับ
รัฐบาลท่านทักษิณมีมติครม.ให้
ตอนนี้ก็ยังทำได้อยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าได้ทำได้อยู่
อ๋อเป็นเพราะว่าเป็นเป็นพระราชบัญญัติหรืออะไรออกมาแล้วใช่ไหมครับ
อ่าเป็นมติของครม.
เป็นมติครมนะครับ
ออกมาครับผม
อ๋อ
โดยเขามีเงื่อนไขว่าถ้าคุณไม่ชำระก็ยึดเป็นของคืน
อ๋อ
แต่ถ้าปกติอย่างนี้
ครับ
มีคดีที่จังหวัดนครราชสีมา พี่น้องเกษตรกรไปกู้เงิน
ครับ
เจ้าหนี้มาเสร็จแล้วไม่มีเงินให้
ครับ
ก็ฟ้องมาก็ไม่มีอะไรมีแต่ที่สปก
ครับ
ไอ้เจ้าหนี้ก็จะนำยึดที่สปกเนี่ย
ครับ
ศาลบอกยึดไม่ได้ ที่สปกไม่ใช่ของไม่ใช่ของเกษตรกรเป็นของสปก
ไป ครับ อ๋อใช่ใช่ใช่ครับใช่
เขากฎหมายเขียนไว้เลยจะไปยึดไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นบ้านของตัวเองปลูกอยู่เนี่ยอันนี้ยึดได้
ยึดเอาเฉพาะตัวบ้านไป
อาเจ้าบ้านไป
ยกบ้านไปเลยอย่างเงี้ยได้นะอาจารย์จะจะเอาที่ไปไม่ได้
เอา ไม่ได้
อ๋อครับ
วิธีวิธีบ้านก็คือว่าเขายกไปเสร็จรื้อไปก็เสียสภาพใช่ไหมเขาอาจจะขายทอดตลาดเอาเงินไปใช้หนี้เขาก็ได้
ครับ อืม
แต่ที่ดินเป็นของสปกไม่ได้
อ๋อครับ
เพราะเป็นของหลวง
ของหลวงไปแล้ว
นะครับอันนี้อันนี้ง่ายๆ
นะครับ ครับ
แล้วก็อยากจะเรียนเพื่อให้ อันนี้ก็เป็นเรื่องจะว่า
ครับ
ขำขันก็ไม่ใช่ขำขัน
ครับ
คือลูก มีรับราชการเป็นครู
ครับ
แล้วก็เป็นลูกที่เป็นเกษตรกร พ่อแม่ตาย
ครับ
ไอ้ชื่อของพ่อพ่อตายเสร็จ
เอาพ่อเป็นเกษตรกร
นะ
นะฮะที่ครับ
แล้วมีลูก
มีลูกเป็นเป็นครูครับ
ลูกก็เป็นครูก็เป็นเกษตรก็มีทำนาอยู่กับพ่อเนี่ย
ครับครับครับ
ไอ้ครูมามามาถามผมอาจารย์
ครับ
ฉันก็เป็นลูกเนี่ย
อ่าตามกฎหมายแล้วตกทอดอ่าฮะฮะครับครับ
ตามกฎหมายก็เป็นลูกอยู่ด้วยต้องตกทอด
ครับ
สปกไม่ให้ฉันให้แต่น้อง
ครับ
ผมถามว่าแล้วคุณเป็นอะไรเป็นครูโอ้ครูก็ไม่ใช่ไม่ใช่เกษตรกร
<laughs> ผิดเงื่อนไขแล้วนะฮะอาจารย์ครับ
อ่าไม่คุณสมบัติขาด
อ่าคุณสมบัติขาดใช่ครับ
เขาให้เฉพาะเกษตรกรแต่เมื่อคุณเป็นข้าราชการไม่ได้
ครับ
อย่างอย่างอาจารย์ป๋องถ้าไม่ใช่เกษตรกรก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้
ครับ
นะครับอันนี้คือคือหลักของมันว่าโดยหลักคือว่าเอาที่หลวงมาให้คนยากคนจนทำกิน
ครับ
ให้อยู่ต่อเนื่องไปจนชั่วลูกชั่วหลาน
ถ้าอย่างนี้นะอาจารย์
ครับ
เอ่อเอ่อเอ่อถ้าเกษตรกรที่แบบว่าอาจจะเป็นหัวหมอนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับเอาหลักฐานเนี่ยไปกู้เงินทั้งที่ตัวเองรู้รู้ว่าเอ่อเอ่อยังไงซะเนี่ยถ้าเบี้ยวหนี้แล้วไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าอาจารย์
ครับ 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 คือคือถ้าไปถ้าไปกู้ธกสตามมติครม.
ครับ
เนี่ยผิดเงื่อนไขก็ไปยึดคืน
อ่าแต่ถ้ากู้นอกระบบอะอาจารย์
นอกระบบไปฟ้องยึดไม่ได้
เอาเจ้าหนี้ก็ฟ้องยึดไม่ได้เพราะฉะนั้นเจ้าหนี้นี่ยุ่งเลยนะครับอาจารย์
ไม่ได้ ก็ไม่ได้ <laughs> อย่างอย่างที่โคราชที่
<laughs> ครับเออฮะ
แต่ถ้าเป็นบ้าน
ครับ
ได้
อ๋อได้
ถ้าเป็นรถ
ครับครับ
รถหรือมีอย่างอื่นตู้ยงตู้เย็นโทรทัศน์อะไรก็ว่าไป
อื
นะครับ
มครับครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พูดง่ายกฎหมายก็คุ้มครอง
ครับ
คุ้มครองที่สปก
ใช่ใช่
เขียนไว้เลยว่าจะยึดไม่ได้
ครับก็เพื่อที่จะให้อาชีพเกษตรกรหรือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรและไม่มีที่ทำกินนะ
นะครับ อ่า
มีมรดกตกทอดทำกินถึงลูกถึงหลานต่อไป
ใช่
ว่างั้นเถอะนะครับนะฮะนี่ก็เป็นการ
ครับ
ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ไม่มีที่ทำกิน
ครับ
นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่นี่แหม
แล้วทีนี้มีอันหนึ่งอีกที่มีเงื่อนไขอันหนึ่งคือว่า
เดี๋ยวนี้
ที่ดินในที่สปก
ครับ
บางแห่งเป็นลูกรัง เราจะไปขุดไปขายไม่ได้นะ
อ๋อขุดเอาเฉพาะดินลูกรังที่ไปขายนี่ไม่ได้นะครับเออ
เอาไปขายไม่ได้ จะไปตัดไม้ก็ไม่ได้ ตัดไม้นี่คือมีปัญหาทีหนึ่ง ศาลฎีกาเคยพิพากษายก ว่าไม้ที่อยู่ในที่สปกเนี่ย เมื่อกรมป่าไม้ให้สปกแล้ว มันไม่ใช่ไม้ตามพรบป่าไม้
อืม
ตัดไม่ผิด แต่ตอนหลังมานี่ ศาลฎีกาบอกว่าผิด
อืม
<laughs> เพราะฉะนั้นตัดไม้ในที่สปกต้องขออนุญาตจากสปกก่อน
ครับ
จะขุดดินในที่สปกต้องขอก่อน
ครับ
เช่นขุดดินเอามาใช้สายมาทำมา
อืม
อะไรของเราเอง ถ้าไปขายนี่เขาไม่อนุญาต
ครับครับ
ไม้จะตัดเอามาใช้สอยตัวเอง อนุญาต อย่างนี้ก็ตัดได้
เอ่อถึงแม้จะเป็นไม้ที่เราปลูกเอง
ก็อยู่ในที่
ก็ต้องต้องขออนุญาต
ต้องขออนุญาต
ทางทางสปกจังหวัดว่างั้นเถอะนะครับ
ครับ อ่า ต้องขออนุญาตก่อน
อ๋อ อ๋อฮะอืมอันนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นข้อที่แบบปลีกย่อยนะครับที่เอ่อพ่อพี่น้องเกษตรกรบางทีไม่รู้ถ้าตัดไปแล้วเนี่ยมีความผิดไหมฮะอาจารย์
ครับ ครับ มี มีความผิด
ถ้าไม่ได้ขออนุญาตนะครับ
ขุดดินไปก็ยังมีความผิด เอาไปขายเนี่ย
อ๋อครับ
ทรัพย์นั้นเป็นของสปก
ครับ
ไม้เป็นของสปกเป็นส่วนควบกับที่ดินแต่ถ้าเขาอนุญาตให้ตัด
ครับใช่ครับ ครับครับ ครับ
โอเค
แล้วแล้วเอ่อเวลาไปเนี่ยต้องยื่นหนังสือคำร้องหรืออะไรต่างๆไหมอาจารย์
ยื่นหนังสือทำเขามีแบบฟอร์มไปหาเลยครับ
ตามปกตินะครับนะฮะ
คืออยากจะกราบเป็นพี่น้องเกษตรกรว่า ขอประทานโทษนะ ผมประสบการณ์เยอะ อย่าไปกลัว อย่าไปเกรง
ครับ
เจ้าหน้าที่เขาเนี่ย จะว่าไปอีกที่หนึ่งก็คือว่า เจ้าหน้าที่เงินเดือนเขา ค่าสวัสดิการต่างๆ บำเหน็จบำนาญเขาเอาจากไหน ก็เอาจากภาษีพี่น้องเกษตรกร
ครับผม
ท่านอย่าคิดว่าท่านไม่เสียภาษีนะ
ครับ
ผมเคยแต่ก่อนไปออกตอนเป็นรองประธานสภาออกไปพบกับพวกพี่น้อง
ครับ
นักเรียนทั้งหลายเรียนมัธยม
ครับ
เธอเสียภาษีไหม บางคนบอกไม่ได้เสีย บางคนบอกว่าพ่อเสีย
อืม
แต่จริงๆแล้วทุกคนเสียภาษีแต่เป็นทางอ้อม
ใช่ครับ
ขออนุญาตเวลาพูดเรื่องเสียภาษีหน่อยได้ไหม
ได้ครับอาจารย์ครับ
อ่า คืออย่างนี้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย รัฐบาลเก็บภาษีมีอยู่สามกรมที่เก็บ
ครับ
หนึ่งกรมสรรพากร
อ่ากรมสรรพากรครับ
เก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอาจารย์ป๋องอย่างผม
อ่านิติบุคคลเอยอะไรเอยเนี่ยนะครับ
นิติบุคคลบริษัทห้างร้านนี่
ครับผม ครับ
สองเขาเรียกว่าภาษีมูลค่าเพิ่ม
อ่าแวดแวดเนี่ยนะครับที่พูดไปเนี่ยนะครับอาจารย์ครับ
อ่าแวตแวตแวตภาษาอังกฤษแวตแต่ภาษาไทยภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละเจ็ด
ครับ ครับ ครับ
ร้อยละเจ็ดเก็บจากไหน ก็เก็บจากคนซื้อสินค้า สรรพากรเป็นคนเป็นคนเก็บจากบริษัทที่ขายของ
ครับ
เช่นสมมติว่าปากกาด้ามนี้
ครับ
เนี่ย โรงงานเขาผลิตมาราคาร้อยบาท
ครับ
กับลงกำไรเขาบวกแล้วร้อยบาท
ครับ
สรรพากรบอกเอ้ยบริษัทคุณต้องเก็บ
อีกเจ็ดบาทนะ
อีกเจ็ดบาท
ครับ
เป็นค่าภาษีผมไปซื้อมาผมจ่ายเงินร้อยกับเจ็ดบาท
อืมครับ
เขาเรียกว่า ภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละเจ็ดใครคนเสียผม
ครับ ครับ ครับ
พี่น้องเกษตรกรไปซื้อรองเท้าซื้อเสื้อผ้าซื้อกางกงกางเกงไปซื้อไอ้ เบื้องเบื้องมุงหลังคาซื้อร้อยละเจ็ดหมด
กระบงกระเบื้องนะครับ ครับ ครับ
เสียไหม
เสียครับ
เห็นไหม
อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้นี่สรรพากรเก็บ
ครับ
สองสรรพสามิตเก็บอีก
ครับ
อาจารย์ดูไหมคนสูบบุหรี่เนี่ย ค่าภาษีเขาเก็บร้อยละเก้าสิบ
อืม
อย่างตัวอย่างไอ้ไอ้ไอ้ภาษีไอ้รองทิพย์ไอ้ซองยาวเนี่ย
ครับ
ค่าเฉพาะค่าภาษีซองละ
ครับ
สี่สิบสองบาท
อืม
ซองละสี่สิบสองคุณไปซื้อมาซองหนึ่งนั่นแหละคุณเสียภาษีให้แก่รัฐ โดยสี่สิบสองบาท
ตอนตอนนี้ซองเท่าไหร่ซองประมาณเจ็ดสิบแปดสิบบาท
ค่าภาษีค่าภาษีสี่สิบสองบาท
ครับสี่สิบสองบาทนะครับ ครับ
อย่างเหล้า เหล้าขาวนี่หนึ่งกลมนี่
ครับ
ค่าภาษีตกกันยี่สิบเจ็ดบาท
ครับ
เหล้าสี่สิบเนี่ย
ครับ ครับ
แม่โขงสามสิบห้าเบียร์สิบห้าบาท เครื่องดื่ม
ครับ
ลิตรหนึ่งสามบาท
ครับ
ค่าภาษี
อือฮึ
ไม่มีอะไรที่เราซื้อเรากินแล้วไม่เสียภาษีแต่ส่วนมากคนจนพี่น้องเป็นทางอ้อม
ครับ จะจะไม่รู้ว่า
อ่า
ตัวเองถูกถอนเงินไปอะไรจะฟอกเงินอะไรไปฮะ
อ่าถูกเพราะเพราะเพราะไอ้เงินภาษีมันอยู่ในราคาสินค้า
อยู่ในราคาสินค้าใช่ครับ
อย่างไอ้พวกเราบางคนทำงานเหนื่อยๆลิโพกระทิงแดงหรือพวกอะไรก็แล้วแต่
อ่าฮะฮะ ครับ
ขวดหนึ่งค่าภาษีห้าสิบสตางค์
อืม
เพราะงั้นกินตรงไหนโดนทั้งหมด ตรงนี้แหละครับท่านท่านพี่น้องเกษตรกรครับท่านพี่น้องผู้ชมที่เคารพ
ครับ ครับ
ภาษีเหล่านี้เอาไปไหน ก็ไปเป็นเงินเดือนข้าราชการบำเหน็จบำนาญข้าราชการสวัสดิการข้าราชการเป็นค่าใช้จ่ายของข้าราชการ
ครับ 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 ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าต่างประเทศอย่างอังกฤษเขาจะเขียนว่าจดหมายถึงประชาชนผู้บริการท่าน
อืม
เขารู้ว่าเงินของเขารายได้ของเขาชีวิตของเขา
ครับ
บำเหน็จบำนาญเขามาจากภาษีของประชาชน
ครับ
เขาจึงบริการประชาชน
เต็มที่แล้วฮะนะฮะ
อย่างของเราบางทีพี่น้องไม่เข้าใจพวกข้าราชการก็ใหญ่โตกูคิดเป็นเจ้าเป็นนาย
ครับ
ไม่ใช่
ครับ
นี่มันถึงพอพูดเสร็จผมจะโยงไปถึงผู้แทน
ครับ
สจอบตต่างๆนี่เป็นตัวแทนเรา
ครับ
สสนี่เป็นตัวแทนเรา
ครับ
มีหน้าที่ไปควบคุมข้าราชการ
ครับ
ให้บริการประชาชนตามหน้าที่
ครับ
อย่าไปข่มเหงรังแกประชาชนอย่าไปขูดรีดอย่าไปคอร์รัปชันกินเงินภาษี
ครับ ครับ
ไอ้ที่ไปสร้างถนนไปขุดสระน้ำไปโกงไปกินเนี่ยเงินของเราทั้งนั้น
ใช่ครับนะฮะครับผมนะฮะแหมกำลัง
นะครับ
สนุกกันเลยทีเดียวนะครับนะฮะเดี๋ยวช่วงที่สามเรามาพูดคุยกับท่านอาจารย์โสพลคนเพื่อนกันต่อนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่ครับ